สวัสดีชาวแฟนคลับเกม Minecraft ทุกท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน Snapshot ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสาม เอ นะครับผม แฮ่ฐานเยอะดีแท้ ซึ่งใน อี พี นี้เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเดินทางต่อนะฮะ ถ้าตรงไหนที่ผมสนใจเดี๋ยวผมจะลงไปขุด diamond เนาะ ลงไปหา diamond สิ ก็พอมาโหลด chunk ใหม่แล้วมัน lag เรื่อยๆเลย โหลด chunk ใหม่ปุ๊บ lag โหลด chunk ใหม่ปุ๊บ lag อยู่อย่างเงี้ยนะนะนะยังพูดไม่ถึงไหน lag อีกแล้ว ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เป้าหมายของผมนั่นก็คือตามหาหมู่บ้าน แล้วก็หา diamond นะฮะ เป็นไปได้ที่เราจะหาแร่กันในนี้ อ่า เอาน้องหมาไปด้วยดีไหม มันไม่ได้ลึกมากนะ เดี๋ยวเราลงไปเลย เดี๋ยวเราค่อยหาทางขึ้นเอาใหม่แล้วกัน เดี๋ยวผมจะขุดลงไปเรื่อยๆ เป็นเวลาสักพักจนกว่ามันจะถึง y ติดลบเพื่อที่ผมจะได้หา diamond นะฮะ ไหนๆก็ได้ลงมาแล้วไง โอ้ย ขวางคนจะขุด อืม ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ เพราะว่าเรากว่าจะขุดถึง y ติดลบ มันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าเดิม เพราะว่าจากที่จากที่ผมเล่นใน Minecraft Hardcore ไง อี พี อะไรนะ อี พี ที่ผมลงไปหา diamond น่ะ อืม <laughs> อี พี ที่ผมลงไปหา diamond นั่นแหละ กว่าผมจะขุดถึง y ติดลบแล้วก็กว่าจะขุดลงไปอีก มันใช้เวลานานกว่าเดิมอยู่บ้างเนาะ อย่างน้อยๆเรามาเล่นเอาชีวิตรอดธรรมดาอย่างนี้ เวลาเราตายเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว พอมันเป็นน้ำแล้วผมละไม่กล้า ไม่กล้าเลย ไม่กล้าลงเลย เจอดะกลัวเจอดาวไง <laughs> ประเด็นคือตัวเองเป็นคนกลัวเจอดาวอยู่แล้วไง ไอ้ซอมบี้เลยที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ เออ ขอเป็นถ้ำใหญ่ๆได้ไหม ไม่ก็เป็นแร่เพชรได้ไหม What? ตัวอะไรเนี่ย ในอัปเดตมันคือตัวสลาแมนเดอร์เหรอ มันชื่อว่าอะไรนะ แล้วมันทำอะไรได้ตัวนี้ ถ้าเราลงน้ำมันจะโจมตีเราไหม และแมงมุมแถวไหนวะเนี่ยมันจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่เนี่ย เป็นการหา diamond ที่ <laughs> น่าจะลำบากที่สุดละ <laughs> ท้อแล้ว หาหมู่บ้านดีกว่า ท้อแล้ว ผมว่า ไดมอนด์เดี๋ยวเราค่อยหา เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่ผมไปเจอหมู่บ้านแล้วละกันเนาะ นี่โอ้โห ท้อแล้ว ไม่หา diamond แล้ว หาหมู่บ้านก่อน เจอหมู่บ้านเดี๋ยวค่อย diamond ค่อยหานี้ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะ มี โอ้ โอ้เป็นแม่น้ำนี้เลยเหรอ ต่อบล็อกเอาก็ได้วะ โอ้แม่น้ำสวยมากตรงเนี้ย แหม อะไรอะแพะ ขนาดมันยังไม่มี A ขนาดมันยังไม่มี เอ ไอ นะ หมายถึงมันยังไม่มี เอ ไอ เดินชนเราอะ กลัวไหมก่อน <laughs> โอ้ ใช่ ใช่ว่ะ ใช่หมู่บ้านจริงๆด้วย ว้าว ในที่สุด ในที่สุดมันก็เป็นจริงสักที นะฮะ โอ้เอ้ย อย่า อย่าแลก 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 อย่าแลกเดี๋ยวตกตาย ชาวบ้านมันคงฉลาดพอไม่น่าจะเดินล่วงลงได้มั้ง ไม่รู้แหละ ยึดตรงนี้ ไม่มีอะไรให้เรารู้ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ ช้างไม่โหลด ช้างมันไม่โหลดหรือว่ามันบั๊กเนี่ย อ่า เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ดีกว่าเนาะ ไหนๆเราก็เจอหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเรา ปักหลักปักฐานดีกว่า เนาะ ทำเป็นบ้านชั่วคราว อาจจะอยู่ไปอีกหลาย part เนี่ย น่าจะถึงจะสร้างใหม่ เพราะว่านี้ เราก็จะสร้างเพื่ออยู่ไปก่อนเนาะ อยู่เอาชีวิตรอดไปก่อน อ้าว อ้าว มี มีอาการโหลดด้วย เฮ้ย เน็ตผมช้าเหรอ เน็ตก็ไม่ได้ช้านะ หน้าตาเหมือนอะไรวะเนี่ย <laughs> หน้าตาเหมือนอะไรวะเนี่ย ฮะ What? ตาเป็นอะไรอะ ว่ายน้ำแบบแน่นิ่งมาก เราสามารถทำฟาร์มเหล็กได้เลยนะเนี่ย เราสามารถทำ ยังไง หาเหล็กจากตัวโกเลมอะ ซึ่งเราก็ต้องเออไปหาสลามแล้วก็รอไอ้ตัว trader มันมา แล้วก็ฆ่าทิ้งซะ ขอแค่อยู่ได้ก็พอละ เดี๋ยวเอาท็อต เอาท็อตอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเอาท็อตไป มาปักบริเวณรอบๆก่อน เผื่อว่าเรากลับมาบ้านไม่ทัน มอนจะได้ไม่ต้องเกิดรอบๆ ให้มันไปเกิดไกลๆหน่อย อะไรอย่างนี้ อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย แต่ว่าผมจะขออนุญาตท่านผู้ชม ขุด <laughs> ไม่ตามหาถ้ำหรอก ขุดจากตรงนี้แหละ เพราะว่าเราขึ้นมาเราก็จะขึ้นมาเจอหมู่บ้านเลย นะฮะ อ่า โซนนี้เราจะทำเป็นฟาร์มอะไรในอนาคตหรือเปล่าเนี่ย คงไม่น่ามั้ง งั้นเราขุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมว่ามันใช้เวลาอีกนานแน่เลยอะ แบบนานแบบนานอะ เออ งั้นเดี๋ยวผม โอ้ เจอน้ำปะเนี่ย เจอน้ำปะเนี่ย งั้นคงไม่มีใครมาดูผมขุดลงไปจนถึงตอนที่ผมหาถ้ำเจอหรอกเนาะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมถึงตรงนั้นแล้วกัน โอ้ สองตัว อย่าต้องเขียว อย่านะ ไม่มีทางเลือกอื่น ปล่อยให้มันระเบิดเลย สวัสดีฮะ ไม่ต้องไทม์แลปแล้ว ขุดมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วเนี่ย ไม่น่าปล่อยให้น้องเขียวบึ้มเลยตะกี้ พื้นเป็นรูเป็นไรหมด เดิน เดินไม่สะดวกเลย อ่า เสียงซอมบี้ตัวเล็กใช่ไหม กลัวมากเลย hitbox มันเล็กอ่ะ พอเป็นซอมบี้ตัวเล็กแล้วมัน hitbox มันเล็กเลย อู้อู้อู้อุ้ยเหี้ยตกใจหมด ตกใจ ตกใจจริงๆโอ้ ขนลุกเลยฮะ เดี๋ยว แป๊บนึง ขนลุกเลยอะ กลัวโดนม็อบมาวิ่งกระทืบมากเลย อ่า แร่เหล็ก โอ้ กว้างอยู่นะเนี่ย อ่า งั้น ผมว่าผมกลับไปขุดต่อดีกว่า เนาะ กลับไปขุดจากที่เดิมนี่แหละ หวัดดีฮะ ไม่มีอะไรอยู่ใช่ไหมฮะ อ๋อ อีกลึกไหมเนี่ย กว่าจะถึง deepslate เนี่ย กว่าจะถึงชั้นติดลบเนี่ย อีกลึกไหมเนี่ย สุดท้ายเราก็ขุดมาจนเจอถ้ำจริงๆนะฮะ ขุดเหล็กเผาเหล็กทำชุดก่อนเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ นี่เราเจอเหล็กอีกที่หนึ่งนะฮะ ขอเธอ ขอให้ได้ diamond เธอ part นี้ จะได้ทำ จะได้สองเป้าเลยนะวันนี้ โอเค จังหวะนี้ ทำอะไรไม่ได้ต้องรอ นั่งรอเผาเหล็กตรงนี้อย่างเดียว เพราะว่าออกไปแล้วกลัวเจอม็อบนะฮะ ตอนนี้ผมมีชุดเกราะอะไรที่มันดีขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ว่าผมก็ขอ save ตัวเองไว้ก่อนก่อนดีกว่าเนาะ ไม่ save ตัวเองหรอก พูดดีไปงั้นแหละ กลัวม็อบ กลัว monster <laughs> เวลาจริงตอนนี้ตีสี่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ใกล้จะหกโมงเช้าแล้ว เวลาทำไมไวอย่างนี้ เหล็กเต็มชุด เดี๋ยวเราทำอุปกรณ์เพิ่มดีกว่านะฮะ มาเลยนะ จากมันที่ผมบอกเลยว่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละ หวัดดี อ๋อ ฮะ ทำไม อุ๊ย ซอมบี้ เดี๋ยวผมปิดนี่ดีกว่า ไอ้ไม่ใช่ screenshot กด เอฟ หนึ่ง สิ ทุกคน ดูนี่ทุกคน มัน ใหญ่ มากมาก ที่ผมเล่น hardcore part ที่แล้วมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ไอ้ซอมบี้ you ก็ชอบขัดขวางเวลาเราสนใจอย่างอื่นจังเลย เฮ้ย you ชอบเรียกเราอะ ทำไมอะ ชอบเรียกความสนใจจากเราอะ ถ้าแต่เกลมันเดินมาฝั่งนี้เราลงเราต้องได้วิ่งลงไปบูแน่ๆโอ๊ย ไอ้ เอ๋ มา สวย ไปสู้ไปตัวนึงนี่ มอนเกิดเยอะมาก ผมว่าแหละ ยิ่งอยู่นานมอนยิ่งเกิดเยอะ นะฮะ อ่า ยังไม่หมดใช่ไหม คิดว่าน่าจะหา diamond ได้ไม่ยาก มั้ง เพราะว่ามันอัปเดตแล้ว เดี๋ยว อู้ ยัง ยังตะลึงกับถ้ำนี้ ซอมบี้อีกแล้ว ว้ายนังเขียว เขียว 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 อีขอดูดีๆสักทีจะได้ไหม ฮะ มันแบบ อลังการเวอร์วังมากอะ ดูมันใหญ่มากจนด้านล่างเห็นเป็นบ่อลาวาแบบพื้นลาวาเลยนะ แสดงว่าไอ้ตรงด้านล่างตรงเนี้ยมันน่าจะสุดขอบแล้วอ่ะ มันน่าจะสุดเขต bedrock แล้วอ่ะ ไม่ใช่ใหญ่แต่ถ้ำนะ เหล็กไม่มีให้เรา เอ้ย เพชรไม่มีให้เราเลยนะ อันอย่างนี้ก็ไม่เอานะ ยังไม่เจอแบบ ยังไม่เจอจริงจัง อุ้ย ม็อบใหม่ glow squid มาไม่สู้ไม่เสียงตะกี้ glow squid หรือเปล่า ไอ้ปลาหมึกเรืองแสงอะ ม็อบใหม่ที่มีโอกาส เกิดตามธรรมชาติน้อย ลำพังตัวเดียวก็แย่อยู่ อ้อ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า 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 นี่ไง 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 นี่ glowing sack ใช่จริงด้วย โอ้ อีกแล้วอีกแล้วอีมาไม่ซุ้มไม่เสียงเนี่ย นี่หน้าตาของปลาหมึก ไอ้ปลาหมึกเรืองแสง เป็นม็อบใหม่ที่เข้ามาในเกมนี้นะฮะ เอฟ ซี ในความแร เอฟ ซี ในความหายากเดี๋ยว ผมขออนุญาตไป search ข้อมูลก่อน ทำไมแร่ diamond มันหายากอย่างนี้ โอ้ โอ้ หาจนท้อขุดเอาแป๊บเดียวก็เจอ diamond นะฮะ โอเคเป้าหมายเรามีแค่นี้แหละ นี่นะฮะ diamond สิ ไหนๆก็ได้แล้วขออีกนิดเดียว อ่ากลับไปหาอยู่ที่ถ้ำใหญ่ดีกว่า โอกาสเจอมันน่าจะสูงกว่ามากเนาะ น่าจะเพราะด้วยความที่มันเป็นถ้ำใหญ่ด้วยเนี่ย พอถ้ำใหญ่ปุ๊บมันกว้างมันกว้างแล้วเราจะมองเห็นมันง่าย เดี๋ยวผมขออนุญาตหามุม screenshot ไว้ทำปกคลิปก่อน นะฮะ มันใหญ่จนดูน่ากลัวไปนะบางทีอะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเลือกมุมอีกที ถ้าไม่ได้มุมที่เราต้องการเนาะ ไม่มีให้เราสักหน่อยเลยล่ะ งั้นเราคงต้องใช้วิธี <laughs> ตกใจ เราคงต้องใช้วิธีนี้แล้วแหละ ไอ้ซอมบี้โอ้ย โอ้ยขอโทษแค่จะมาหา diamond ได้ไหมล่ะ ฮะอืมอืมเกิดเยอะจริงๆ เจอเจอแล้ว นี่ครบห้าแล้วนะ โอ้ อันนี้ bedrock เลยนี่หว่า เรามาได้ขนาดนี้ไง พัง พังคามือเลย เรามาได้ขนาดนี้ไงเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้เราได้ diamond มาเก้าแล้วผมคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละ เนี่ยโกงสคริปต์ผมว่าผมควรกลับขึ้นไป บนหมู่บ้านได้แล้วแหละเราได้ตามเป้าหมายแล้วเนาะ อย่านะอย่านะอย่ามีอะไรมาจ๊ะเอ๋แถวนี้นะ <laughs> ไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงแน่นอน ว้ายอยู่แถวนี้ สร้างนี่สร้างไว้บอกไว้ว่าตรงนี้คือเหมืองนะ โอเค นะฮะ กลับมาถึงบ้านกันแล้ว โอเคนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ผมก็ได้ตามหา diamond คือจริงๆอ่ะตอนที่ผมเริ่มคลิปผมแค่จะตามหาหมู่บ้านก่อนแต่ว่าใจผมลังเลอยากได้ diamond ด้วยเนาะ มันก็เลยกลายเป็นสองเป้าหมายในคลิปเดียวก็คือหาทั้งหมู่บ้านแล้วก็หาทั้ง diamond ด้วย นะครับผมซึ่ง เราก็ทำสำเร็จทั้งสองเป้าหมายในคลิปเดียวเลย ดีใจด้วยนะฮะนี่เรามีอยู่เก้า diamond แล้วเราเอามาทำเป็นที่ขุดมาอีก ด้วย แล้วเราก็ได้ไอเทมใหม่ชื่อว่า Gold Ink Sac เดี๋ยวมันเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมจะแอบไปเรียนรู้ในเบื้องหลังด้วย นะครับผม โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ส่วน อี พี หน้ายังไม่มีเป้าหมายว่าจะทำอะไร เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปหน้าแล้วกันว่าผมจะทำอะไรเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันตีห้าแล้ว ผมต้องไปกินข้าวแล้ว <laughs> โอเคครับผม มุมนี้สวยดีฮะ น่าจะพูดมุมนี้ดีกว่า